ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เกือบดราม่า แฟนบอลจับตาปฏิกิริยา โรนัลโด กับรังนิกในเกมที่ผ่านมา เก็บตกจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง เมื่อวันพุธที่วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่ทีมปีศาจแดงนำอยู่ สองศูนย์ กุนซือราฟ รังนิกตัดสินใจถอดคริสเตียโน โรนัลโดกับ เมสัน กรีนวูดออกมาพักและส่งแฮร์รี่ แม็กไกวร์กับมาคัส แรดฟอร์ดลงสนามไปแทน นั่นทำให้ดาวยิงกัปตันทีมชาติโปรตุเกสส่งสัญญาณด้วยภาษากายออกมาทันที ด้วยการบ่นกระปอดกระแปดตลอดระหว่างทางที่เดินออกมาก่อนจะเดินไปนั่งด้วยท่าทางสุดเซ็ง พร้อมอารมณ์ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นตัวเองที่โดนเปลี่ยนตัวออก นอกจากนี้แข้งที่จะอายุ สามสิบเจ็ด ปีในช่วงต้นเดือนหน้ายังได้หันไปถามหาเหตุผลกับนายใหญ่ชาวเยอรมนีด้วย ส่งผลให้รังนิกต้องเข้ามานั่งใกล้ๆอธิบายเรื่องแท็กติกและจับไม้จับมือเคลียร์ใจ จนทำให้โรนัลโด ที่แม้ยังเซ็งๆอยู่แต่ก็ยอมรับฟังพร้อมพยักหน้าลดความตึงเครียดไปได้ไม่น้อย สำหรับชัยชนะที่ผ่านทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนนจาก ยี่สิบเอ็ด นัดรั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง ตามหลังพื้นที่ท็อปโฟร์อยู่ สอง คะแนนแต่ยังมีโปรแกรมเกมตกค้างเหลืออยู่ หนึ่ง นัด
ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ